สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนวิชาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กเล่มที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำหน้าไหนกันบ้างนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ เด็กๆก็คือหน้า สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นะคะ อ่ามาดูคำสั่งหน้า สิบแปด ก่อนนะคะ สีกับงานสร้างสรรค์ คำชี้แจงก็คือให้เด็กๆระบายสีตามสีที่กำหนด ก็จะมีสีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว ให้เด็กๆเลือกสีที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วก็มาระบายสีตรงนี้ให้สวยงามนะคะ ก็จะมีหญ้าก้อนเมฆแล้วก็พระอาทิตย์นะคะ หน้าต่อมานะคะ เกี่ยวกับให้เด็กๆระบายสีลงในสีเทียน ตามลำดับที่หายไปให้ถูกต้องนะคะ อ่า มาสังเกตดูเลยนะคะ ว่าสีในลำดับต่อไปจะเป็นสีอะไร อ่า อันนี้จะเป็นสีแดง สีน้ำ อ่า สีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว สีแดง สีต่อไปเป็นสีน้ำเงินนะคะ เด็กๆระบายสีน้ำเงินลงตรงนี้นะคะ อ่า ระบายหรือยังเอ่ย อ่า สีน้ำเงินนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นสี แดง อ่า ระบายสีแดงลงตรงนี้นะคะ ระบายหรือยังเอ่ย สีน้ำเงิน อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว อ่า เดี๋ยวเอาสีเขียวขึ้นมาระบายนะคะ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงินนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นสีเขียว อ่า สีเขียวขึ้นมาระบายตรงนี้นะคะ สีเขียว สีแดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ระบายสีน้ำเงินลงตรงนี้หรือยังคะ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียว สีแดงนะคะ ตรงนี้สีแดง เอาสีแดงมาระบาย และสุดท้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อ่า เด็กๆระบายสีให้ถูกต้องนะคะ ค่อยถ่ายรูปส่งงานคุณครูนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกสองแผ่นนะคะ อ่า ก็คือหน้า ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ มาดูคำสั่งหน้า ยี่สิบสอง ก่อนนะคะ ให้เด็กๆหาผลรวมของส้มตามคำสั่งที่กำหนดให้ในแต่ละข้อ และเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะ อ่า ตัวอย่างก็คือให้เด็กๆรวบรวมส้มขนาดใหญ่ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ อ่า เขาก็รวบรวมให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือได้หกผลนะคะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆรวบรวมส้มขนาดเล็กนะคะ ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ อันไหนเอ่ยที่เป็นขนาดเล็กคะ เด็กๆเห็นภาพหรือยังเอ่ย อ่า ก็คือนี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ได้สี่ผลไหมคะ ขนาดเล็ก อ่า ก็เติมเลขสี่ลงตรงนี้นะคะ อ่า ข้อสองนะคะ ให้เด็กๆรวบรวมส้มทุกขนาดเข้าด้วยกัน อ่า ให้รวมทุกขนาดเลย อ่า ก็จะ ก็คืออันนี้นะคะ ขนาดใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าได้ห้าแล้ว ต่อไปขนาดกลางนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่าได้สามและทีนี้ อ่าทีนี้ขนาดเล็กก็มีหนึ่ง สอง สามเหมือนกัน และทีนี้ก็นำจำนวนทั้งหมดนี้มาบวกกันนะคะ อันนี้ได้ห้าแล้วใช่ไหมคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็ตอบสิบเอ็ดลงตรงนี้นะคะ แต่ว่าต้องแยกขนาดของส้มแต่ละชนิดนะคะ อ่าข้อสามนะคะ ให้เด็กๆรวบรวมส้มขนาดกลางทั้งหมดเข้าด้วยกันอ่าอันไหนเอ่ยที่เป็นส้มขนาดกลางนะคะ อ่าสังเกตเห็นไหมเอ่ยอ่าก็คือตรงนี้เลยนะคะนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะอ่าได้ห้าผลไหมคะอ่าก็เติมเลขห้าลงตรงนี้นะคะ อ่าสำหรับงานอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างและรูปทรงนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำที่กำหนดให้ แล้วระบายสีภาพตามจินตนาการ จากนั้นเติมข้อความลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของรูปทรงเรขาคณิตนะคะ เรขาคณิตมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะ รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่าก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่สี่ข้อนะคะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตเห็นหรือยัง อ่าเป็นรูปของ อ่าทรงกลมนะคะ เป็นรูปของวงกลม อ่าก็คือลูกบอลสีอ่าเราสามารถกำหนดสี ของรูปภาพได้เองเลยนะคะอ่าลูกบอลสีอ่าลูกบอลสี ดำอันนี้ก็เขียนสีดำคำว่าดำลงไปนะคะดออำดำทีนี้ ลูกบอลมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายรูปอะไรคะอ่าก็คือ วงกลมนะคะก็เขียนคำว่าวงกลมลงตรงนี้นะคะ ข้อสองนะคะ หมอนสามเหลี่ยมสีอ่ะหมอนสามเหลี่ยมสีอะไรคะ อ่าเป็นสีเขียวก็เขียนสีเขียวลงตรงนี้ แล้วทีนี้มาตอบคำถามอีกหมอนสามเหลี่ยม มีลักษณะเหมือนหรือคล้ายรูปอะไรคะอ่าก็คือคล้ายกับรูป รูปสามเหลี่ยมก็เติมรูปสามเหลี่ยมลงตรงนี้นะคะ ข้อสาม หมอนสีอ่ะหมอนสีอะไรเอ่ยอ่าหมอนสีฟ้าเขียนคำว่าฟ้าลงนะคะ ทีนี้หมอนมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายรูปอะไรเอ่ย อ่าหมอนหมอนคล้ายรูปอะไรคะ อ่าก็คือคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เติมสี่เหลี่ยมจัตุรัสลงตรงนี้นะคะ อ่าข้อสุดท้ายนะคะ ซองสีอ่าซองสีอะไรเอ่ยอ่า ซองสีขาวก็เติมคำว่าขาวลงตรงนี้นะคะขออาวอขาว ซองมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายรูปอะไรเอ่ยอ่ารูปอะไรคะ อ่าก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เติมสี่เหลี่ยมผืนผ้าใส่ตรงนี้นะคะเด็กๆอ่าสำหรับแบบฝึกหัดวิชาสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กก็จะมีอยู่สี่แผ่นด้วยกันเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ นี้นะคะก็คือวิชาสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่ สี่ แผ่นด้วยกันนะคะ เด็กๆทำงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานคุณครูด้วยนะคะ